สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการทดสอบ กลุ่มกระสุน JSB ฝาแดงนะครับ ปืนที่ใช้ ยิงในคลิปนี้ก็คือ FX Sweden นะครับ กระบอกที่เป็ดนักล่าใช้ยิงประจำนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในคลิปนี้ก็คือ ตัว วัดความเร็วลูกกระสุนนะครับ ชนิดที่อ่านค่า ความเร็วของลูกกระสุนเป็น ฟุตต่อวินาทีนะครับ ผมจะ มา แสดงให้เห็นว่า ลมใน regulator ที่ผมตั้งไว้100 บาร์ แต่เพิ่มความแรงของสปริงเข้ามานะครับ จะทำให้ ความเร็วของลูกกระสุน ประเภท JSB ฝาแดง วิ่งได้เร็วกี่ฟุตต่อวินาทีนะครับ คลิปนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ จะต่อด้วย คลิป ฝาดำนะครับ ต่อด้วยคลิปฝาดำแล้วก็จะมี คลิปที่ ยิงลูก RWS อะไรเนี่ย Superfill เนาะ 15.9 เกรนนะครับ เนี่ยต่อด้วยคลิปนี้อีกหนึ่งคลิป แล้วก็ ต่อด้วยคลิปนี้อีกนะครับ RWS Superdome ตัวนี้ 14.5 เกรนนะครับ ยังไม่จบนะครับ ผมยังมี ลูกกิโล มาอีก2แบบนะครับ เป็นลูกกระสุนแบบลูกกิโลมาอีก2แบบ ดูกันใกล้ๆนะครับว่า2แบบยังไง อันนี้ เป็นลูก หัวผอม กับลูกหัวโตนะครับ เป็นลูกกิโลนะครับ ไปแบ่งเพื่อนมานะครับ ก็จะมายิงให้ดูว่า ไอ้ ปืนที่มันยิงได้ กลุ่มกระสุน50 เมตร เป็นประมาณว่า เหรียญบาทเหรียญ50 สตางค์หรือว่าเหรียญ25 สตางค์เนี่ย ปืนที่มีความเสถียรยิงไม่มีนัดไหนหลุดเลยนะครับแต่ว่าเป็นการยิงโดยใช้ฝาแดงถ้าเกิดว่า มายิงโดยใช้ลูก กิโลแบบถูกๆนะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เล็บยาวนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันทดสอบ ฝาแดงกันนะครับ โอเคครับเป็นเป้าบนตรงกลางนะครับ กระสุน JSB ฝาแดง regulator ตั้งไว้ที่100 บาร์นะครับ ทดสอบที่ระยะ 50 เมตรนะครับ ยิงเป้าสีชมพูตรงกลางนะครับ966นะครับนัดที่1 962นะครับนัดที่2 966นัดที่3นะ966นัดที่4 966นัดที่5แถมไปอีกนัดหนึ่งนะครับ962นะครับ ก็กลุ่มกระสุนเสถียรอยู่ที่966ฟุตต่อวินาทีนะครับ Regulator นะครับ Regulator ตัวนี้ ครับ ไม่รู้กล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะครับ ที่100 บาร์นะครับ ลมในถังตัวนี้ก็ ลมในถังนี่เท่าไหร่ ดูแว่นไป ลมในถังตอนนี้200 บาร์นะครับ Regulator อีกรอบหนึ่ง มืดๆนะครับโอเค นี่นะครับที่100 บาร์นะครับ ปรับแต่งสปริงนะครับ เปลี่ยนสปริงใหม่ แล้วก็ กลึงการเดินทางของลูกค้อนใหม่ ทำให้ปืน มีความเสถียรมากขึ้นนะครับ นี่เหมือนจะเป็นการ เรียกว่า อะไรหักล้างทฤษฎีเก่าๆเลยนะครับว่า ลมต้องตั้งไว้ที่ 1,500 1,800 2,000 หรือว่า 1,600 1,300 อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้100 บาร์นี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับ แต่ว่าในเมื่อ สปริงมีความแข็งนะครับลูกค้อนเดินทาง ระยะสั้นๆนะครับกระชับนะครับ โอเคครับหมดโม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น คลิปของ ลูก ฝา ดำนะครับตะกี้ลืมบอกไปนะครับ มีนี่ด้วยนะครับ มี Monster ด้วยนะครับ Monster เนี่ย 25.39 เกรนนะครับ ใครอยากจะดูนะครับเป็ดนักล่าจะยิงให้ดูนะครับ มีลูกกิโลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะสั่งเป็นลูกตอกมานะครับ ตอนนี้ยิ่งลูก ฝาแดงขาดตลาดนะครับ เป็ดนักล่าซื้อไว้เป็น10 ตลับนะครับแต่ว่า ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ใครอยากจะ ดูว่าลม100 บาร์ลูกวิ่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ 966 ฟุตต่อวินาที ติดตามดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับใครอยากจะดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ